อันนี้บ่แม่นไม้ทางไปแต่มื้อไปเก็บแม่
แม่นครับ
แม่นบ่ โอ้ย
แมงกรอกส์ ตัวน้อยๆ ก็มีตัวนี้
ใส่เกิบหมดเลย ไปโคกไปป่า ขาสอยเบิด
<laughs> โลละ 400 พันล้าน
ไต่ออกมาบ่ มานำหยังตัวนี้ เอาเบิ่ง มันกระเทยน้อยตัวนี้มันเป็นดีดี
เอ้า ปลาตัวนี้คือตัวใหญ่แท้
มันตายเนาะ ดิ้นหน่อยๆ นี่แหละ ออกจากขวดเนาะ เมื่อนั้นลาดหลานอยู่บ่
ฮะ
เมื่อนั้นลาดหลานอยู่บ่ ยายได้ตีบ่แฮง ย่านมันโตบ่อยู่ ย่านโตบ่กอดมันไว้ ไปยืนเบิ่งแหม
อยู่ไส
เอามือไอ้เอิดแหม
โอ้
กอดไว้ดีๆ เด้อ
<laughs> เอา อยู่นี่ก็เห่า
เอามาไป
อาทิตย์หน้า วันเสาร์อาทิตย์หน้า บอส ตัวนี้ใคร อยู่นำแม่มัน แมงกอกส์